ใน episode ก่อนหน้าเราได้คุยกันไปถึงเรื่องหนึ่งครับ คือทักษะ สอง แบบที่เราเจอ คือ practitioner skill หรือทักษะของคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงาน กับ managerial skill หรือทักษะของคนที่เป็นบุคลากรระดับบังคับบัญชานะครับ คราวนี้เมื่อท่านจะทำ skill matrix ของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย อันนี้อาจจะแตกต่างจาก skill matrix ของคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงาน ดังนั้นตารางทักษะหรือ skill matrix โดยทั่วๆไปที่องค์กรต่างๆทำเนี่ยในมุมมองของอาจารย์นะครับ อาจารย์พบว่า มันเป็นทักษะ ที่กำหนดไว้เป็นพื้นฐานเลยสำหรับคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานมากกว่า แต่ในความเป็นจริงเนี่ยองค์กรจะเอาไปประเมินผู้จัดการประเมินหัวหน้างานด้วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราคุยไปใน episode หลาย ๆ ตอนก่อนหน้าแล้วว่า ระดับที่ สี่ คือระดับที่สูงที่สุดของ skill เนี่ยมันก็แค่ ตามแนว skill matrix นะมันก็แค่สามารถสอนคนอื่นได้ ซึ่งแน่นอนครับ สมมุติว่าท่านจะเอา skill matrix ในเรื่องใดก็แล้วแต่ เช่น ทักษะการขับรถยนต์ ไปประเมินคนที่เป็นผู้จัดการแผนกยานยนต์อย่างเงี้ยเขาต้องขับรถยนต์ได้อยู่แล้วครับ มันเป็น skill ที่หมูตู้มากสำหรับเขาถูกต้องไหมครับ เพราะเขาต้องเป็นอยู่แล้ว จริง ๆ พนักงานระดับปฏิบัติการที่ทำหน้าที่ในการขับรถยนต์เนี่ยมันก็ต้องขับรถยนต์เป็นอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยบุคลากรที่เป็นผู้บังคับบัญชา เราจะไม่ได้ไปโฟกัสการประเมิน practitioner skill ที่เอาไปจัดทำเป็น skill matrix นะครับ เพราะว่าเขาเคยผ่านทักษะแบบนั้นมาแล้ว ถ้าจะท่านจะไปประเมินนะ ทักษะของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกไปนะครับ มันง่ายเกินไปสำหรับคนที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องโฟกัสไปที่การประเมิน managerial skill หรือการดู skill เชิงการจัดการของเขาน่าจะโอเคมากกว่า skill เชิงการจัดการเนี่ยเป็นเรื่องที่ competency จะระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็น managerial competency หรือจะเรียกว่า leadership competency ก็แล้วแต่แต่ละองค์กรจะเรียกนะครับ ในขณะที่ skill matrix เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงแบบนี้ไว้ ก็เป็นไปได้ครับว่าตามแนวของ skill matrix เนี่ยองค์กรที่ทำต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการทำ skill หรือกำหนด skill ของคนที่เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่หากเราต้องการทำ skill matrix สำหรับบุคลากรระดับบังคับบัญชาด้วยเนี่ยสามารถทำ managerial skill เพื่อเอาไปทำ skill matrix ได้นะครับ โดยตรงนี้อาจจะต้องใช้วิธีการยืมเอาความรู้ของวิธีการกำหนดกรอบพฤติกรรมหลักของ competency มาใช้นะครับ มี episode หนึ่งซึ่งอาจารย์อัดไว้ก่อนหน้านะครับ ท่านไปลองย้อนหลังดูก็ได้นะครับ ใน เอช อาร์ Component Podcast เนี่ยอาจารย์จะพูดถึงอันหนึ่งที่ชื่อว่า แนวทางการกำหนดกรอบพฤติกรรมหลักเมื่อต้องทำ competency เพราะท่านจะต้องไปกำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรมนะครับ ดังนั้น เมื่อท่านจะไปกำหนดตัวชี้วัดทักษะของ managerial skill ที่ท่านจะเอาไปทำ skill matrix นะครับ ท่านก็ต้องยืมความรู้ของการทำ competency โดยเฉพาะการจัดทำกรอบพฤติกรรมหลัก และการจัดทำตัวชี้วัดพฤติกรรมออกมานั่นเองนะครับ ดังนั้น เมื่อเราเอาความรู้ตรงนี้มาใช้ เราก็จะเรียกมันว่ากรอบพฤติกรรมเชิงการจัดการหลัก หรือ Key Management Behavior Area นะครับ มันคืออะไรหรอ มันคืออย่างนี้ฮะ เวลาเราจะบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้างาน คนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นบุคลากรระดับจัดการของเรา ระดับหัวหน้างานของเราเนี่ย เขาจะต้องสามารถปฏิบัติอะไรออกมาได้บ้างเนี่ย เราควรจะต้องกำหนดกันให้ชัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย จะต้องสามารถสอนแนะลูกน้องได้ จะต้องแก้ไขปัญหา จะต้องวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา จะต้องประเมินความเสี่ยงได้อย่างเงี้ย แต่จะประเมินความเสี่ยงในเรื่องของอะไรในทักษะอะไร จะแก้ไขปัญหาในทักษะอะไรในเรื่องอะไรเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องเอาไปเขียนคู่กับทักษะหนึ่งๆ ถูกต้องไหมครับ นี่คือแนวทางนะครับ แต่ว่าคนที่เป็นผู้จัดการหรือคนที่เป็นผู้อำนวยการเนี่ยอาจจะต้องกำหนดกลยุทธ์ อาจจะต้อง คาดหวังว่าเขาจะต้องสามารถที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงในระดับฝ่ายในระดับองค์กรได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นความสามารถที่จะต้องเข้มข้นมากขึ้นนั่นเอง องค์กรต่างๆเนี่ยก็จะต้องกำหนดไว้ว่า เออองค์กรของเราเนี่ยคาดหวังอะไรที่เป็นพฤติกรรมหรือการปฏิบัติหลักๆ ของบุคลากรในระดับบังคับบัญชาที่อาจจะแตกต่างระดับหรือแตกต่างตำแหน่งกันนั่นเองนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเรื่องการสอนงานหรือการสอนหน้าแก้ไขปัญหา การวางแผน การนำเสนอ การตรวจสอบควบคุมงาน การปรับปรุงงาน การถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ การวิเคราะห์ การสร้างมาตรฐานหรือแม้แต่การลดข้อผิดพลาดในการทำงานเนี่ย เรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ ไปเป็นกรอบพฤติกรรมเชิงการจัดการหลัก เพื่อเอาไปทำ manager skill และเอาไปพลอตเพื่อทำ skill matrix อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างของการกำหนด managerial skill ขององค์กรแห่งหนึ่ง ท่านจะเห็นเลยครับว่า เขาก็ไปกำหนดว่าที่ระดับที่หนึ่งเนี่ยในทักษะยกตัวอย่างเช่น ทักษะการแก้ปัญหาและตัดสินใจเนี่ยนะครับที่ระดับที่หนึ่งเนี่ย คนที่ เป็นผู้บังคับบัญชาจะต้องสามารถที่จะสอนงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาและตัดสินใจได้ จะต้องสอนแนะวิธีการแก้ปัญหาและตัดสินใจให้กับลูกน้องได้ จะต้องสามารถตรวจสอบและควบคุมงาน ที่จะต้องทำเมื่อจะต้องไปแก้ไขปัญหาและตัดสินใจในเรื่องนั้นๆได้ จะต้องสามารถถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาและตัดสินใจของตัวเองให้กับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานได้นั่นเองนะครับ ระดับที่สองก็จะต้องการระดับที่เข้มข้นไประดับสาม สี่ ก็เป็นไปตามตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยนะครับ พอเห็นภาพไหมครับ อย่างไรก็ดี เนื่องจากว่ามันยากที่จะทอนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลากำหนด managerial skill ขององค์กรของท่านเนี่ยโดยใช้แนวทางเหมือนกับการกำหนด skill matrix ของ practitioner skill เนี่ยนะครับ อาจารย์แนะนำให้ท่านตัดเรื่อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไปเลยนะครับ ก็จะเหลือแค่ระดับที่ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ ต้องการการปฏิบัติอย่างไร แต่เป็นการปฏิบัติเชิงการจัดการ หรือพฤติกรรมเชิงการจัดการนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับ ตรงเนี้ยท่านจะต้องปรึกษาหารือกันพูดคุยกันในองค์กรของท่าน ท่านสามารถใช้แบบฟอร์มแบบนี้ได้ครับ ไปทดลองเขียนว่ากรอบพฤติกรรมเชิงการจัดการหลักของ managerial skill ที่เราจะเอาไปใช้ในองค์กรของเราสำหรับการประเมิน หรือสำหรับการทดสอบ managerial skill ของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา น่าจะประมาณใดบ้าง เอาไปถกกัน เอาไปหารือกันนะครับ แล้วก็ไปขออนุมัติโดยผู้บริหาร ก็จะทำงานได้เรียบร้อยมากขึ้นนั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์หรือแนะนำหรือแม้แต่สอบถามเข้ามาได้ ผ่านทางผู้ประสานงานนะครับ ว่ามีเรื่องใดบ้างที่เกี่ยวข้องแล้วท่านอยากจะรู้อยากจะทดลองทำนะครับ ถ้าเรื่องใดที่เป็นประโยชน์กับท่านอื่น ๆ ที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ เราก็จะเอามาอัดเป็นวิดีโอลักษณะแบบนี้ครับ แล้วมา เอาไปเผยแพร่ในช่องทาง YouTube นะครับ ผ่านทาง Channel ของ พี ที ซี หรือของอาจารย์เองที่เรียกว่า เอช อาร์ Component Podcast เนี่ยนะครับ เพื่อให้ ท่านสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ต่างๆ เหล่านี้ได้ มัน อาจจะไม่ได้อธิบายขยายความรายละเอียดอะไรออกมาเป๊ะๆนะครับ มันอาจจะตอบโจทย์ท่านได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าโจทย์ใดที่มันลึกล้ำมากขึ้น และอาจารย์คิดว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านต่อกับคนอื่นด้วยเนี่ยนะครับ อาจารย์แนะนำให้ท่านถามกลับมานะครับ หรือถามเข้ามาใน channel ที่อาจารย์บอกไว้นะครับ อาจารย์จะเอามาขยายความหากเรื่องใดที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันก็จะช่วยให้คนอื่นๆ ได้รู้ด้วยเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย ก็จะเป็นการช่วยกันสร้างสังคมของการเรียนรู้ขึ้นมานั่นเองครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ และอย่าลืมติดตามใน episode ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ